สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอเรื่องห่วงโซ่อาหารครับ มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นายนนทวัฒน์ นิรันดร์ปกรณ์ ชั้นม หกทับแปด เลขที่สองข
สอง นายพงศพัฒน์ อุไรแข ม หกทับแปด เลขที่สามข
ห่วงโซ่อาหารหมายถึงกระบวนการถ่ายทอดพลังงานในรูปของอาหารเป็นลำดับขั้นจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่ง โดยการกินกันเป็นทอด ๆ
ห่วงโซ่อาหาร คือการกินกันของสิ่งมีชีวิต ทำให้สารอาหารและพลังงานถ่ายทอดไปในหมู่สิ่งมีชีวิตและตกลงสู่สิ่งแวดล้อม
ชนิดของห่วงโซ่อาหารได้แก่ หนึ่ง Decomposition Food Chain เป็นห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากการย่อยสลายซากอินทรีย์โดยมีพวกจุลินทรีย์ได้แก่ เห็ด รา แบคทีเรีย และ Detritivorous Animals เป็นระบบนิเวศที่มีสายใยอาหารของผู้ย่อยสลายมากกว่า สอง Parasitism Food Chain เป็นห่วงโซ่อาหารที่เริ่มจากภาวะปรสิต สาม Predation Food Chain เป็นห่วงโซ่อาหารที่เป็นการกินกันของสัตว์ผู้ล่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์กินพืช สัตว์กินเนื้อ อาจเป็นพวกขูดกิน ซึ่งห่วงโซ่เริ่มต้นที่สัตว์พวกขูดกินอาหาร เช่น หอยทาก และสัตว์กินพืชชนิดอื่น ๆ เช่น สัตว์เคี้ยวเอื้อง สี่ Mixed Food Chain เป็นห่วงโซ่อาหารแบบผสม โดยมีการกินกันและมีปรสิต
ห่วงโซ่อาหารแบ่งเป็นสี่แบบ คือ หนึ่ง ห่วงโซ่อาหารแบบผู้ล่า เริ่มจากผู้ผลิตคือพืชตามด้วยผู้บริโภคอันดับต่างๆ การถ่ายทอดพลังงานจึงประกอบด้วยผู้ล่าและเหยื่อ สอง ห่วงโซ่อาหารแบบปรสิต เริ่มจากผู้ถูกอาศัยถ่ายทอดพลังงานไปยังปรสิต และต่อไปยังปรสิตอันดับสูงกว่า โดยภายในห่วงโซ่นี้จะใช้การเกาะกินซึ่งกันและกัน สาม ห่วงโซ่อาหารแบบเศษอินทรีย์ เริ่มจากซากพืชซากสัตว์ หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตถูกผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์กัดกิน และผู้บริโภคซากอาจถูกกินต่อโดยผู้บริโภคสัตว์อีกทอด สี่ ห่วงโซ่อาหารแบบผสม เป็นการถ่ายทอดพลังงานระหว่างสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ ประเภท อาจมีทั้งแบบผู้ล่าและปรสิต เช่น จากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค และไปยังปรสิต เป็นต้น